อายุ สอง เดือน ทักษะ ท่านอนคว่ำ เด็กยกศีรษะตั้งขึ้นได้ประมาณ สี่สิบห้า องศา และได้นาน สาม วินาที อุปกรณ์ กรุ้งกริ้ง ขั้นตอน วิธีประเมิน หนึ่ง ผู้ประเมินจัดเด็กนอนคว่ำ หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง ข้อศอกงอ มือวางบนพื้นราบ
ค่ะคุณแม่คะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องชันคอได้เก่งหรือยัง
สอง ผู้ประเมินเขย่าของเล่นตรงหน้าเด็ก แล้วเลื่อนไปตรงกลางและขึ้นด้านบน
อ่าอ่าเก่งมากค่ะ
เกณฑ์ผ่าน เด็กยกศีรษะตั้งขึ้นได้ สี่สิบห้า องศา นาน สาม วินาที
เยี่ยมเลยเก่งมากค่ะ